อ้อนเนี่ยทรงไหนอะสเปคที่แบบว่าเราอยากจะคุยด้วยเราอยากจะให้เขาเข้ามาอยู่ใกล้ๆเราอย่างเงี้ย
สเปคเหรอ ผมไม่ค่อยมีแบบสเปคอย่างนั้นนะผมสั้นหรือว่าแบบหมวยหรืออะไรอย่างเงี้ยผมผมจะมีแต่แบบ alert alert กล้ากล้าลุยลุยแบบอาจจะหัวอินเตอร์หน่อยอะไรอย่างเงี้ยกล้ากล้าแบบกล้าแสดงออกแบบหัวเปิดเปิดหน่อยอะไรอย่างเงี้ยอืม
หัวเปิดๆตายแล้วลูกหัวเปิดๆนี่อย่าพูดต่อหน้าแม่
แม่ไม่ค่อยคิดดีเลยอ่ะ
แม่
ไม่คือแบบตอนเนี้ยนะตอนเนี้ยผมกำลังคิดไปในทางที่มันแย่ที่สุดผมก็ยังคิดไม่ออกเลยว่าความว่าหัวเปิดมันสามารถไปไปทาง
ยังไม่หยุด ยังไม่หยุดอีจิ๊บเป็นผู้ชายไหนบอกสิ
ปราดเปรื่อง
เยอะเลย
ถ้าไม่ใช่ปาดเปิดไฟบ้านมึงไฟไหม้
บ้านเช่าอยู่ไม่เป็นไร
ถ้าหัวเปิดของแม่ก็จะต้องผ่านการขลิบแล้วพิธีสุนัต
อ๋อ อ๋อ
อ๋อ อ๋อโถลูกเด็กจริงๆเลย
โอเคผมผมไม่ผมไม่ถึงตรงนั้นเลยอะ
ไม่ถึงไม่ถึงอ่ะเป็นเป็นผู้หญิงที่หัวเปิดๆยอมรับคืออยู่ในโลกที่ทันสมัยต้องอ้อนไหมต้องเป็นผู้หญิงอ้อนๆไหม
ไม่ไม่ไม่ต้องเดี๋ยวผมอ้อนเองเดี๋ยวผมอ้อนเอง
อ่า ไปสั่งพิซซ่ามาแล้วฟังคำนี้จากเขาเน้นๆ
เดี๋ยวผมอ้อนเองครับ
อ่า แล้วฟาดพิซซ่าไปสองถาดนะ เขาไม่ต้องอ้อนแล้วเราหลับไปแล้ว